สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวพามาเข้าครัวอีกค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวสิพามาทำเมนูผัดผักรวมนะคะแล้วก็ใส่ลูกชิ้นนะคะ มื้อนี้ลูกชิ้นที่แม่เหมียวนำมาทำก็เป็นลูกชิ้นหมูเด้ง ซึ่งแม่เหมียวทำเองนะคะทำหลักที่หนึ่งก็ทำหลายค่ะแล้วก็แพ็คลงช่องฟรีซไว้ยามอยากกินก็ออกมาให้เพิ่นละลายน้ำแข็งแล้วก็จะมาหั่นค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมีโอกาสแม่เหมียวสิพาทำอีกแล้วในโอกาสต่อไปนะคะว่าหน่วยใหญ่ๆแบบนี้เฮ็ดจังไดแล้วก็เฮ็ดจังไดให้เพิ่นเด้งดีนะคะ นี่ค่ะ แล้วมื้อนี้แม่เหมียวอยากให้เบิ่งตัวนี้ค่ะว่าแม่เหมียวได้ผักหยังแน่นะคะ มื้อนี้ได้ผักถั่วลันเตาถั่วลันเตาตัวนี้แม่เหมียวปลูกตั้งแต่หน้าร้อนแล้วก็เก็บลงช่องฟรีซไว้นะคะ แล้วตัวนี้ผักดอกผักกาดนี่ก็มีขายตามห้างทั่วไปเลยค่ะ ของอยู่ในแต่ละประเทศคงมีคือกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็บรอกโคลีค่ะ มันมีเหลือป่นในตู้อยู่แม่เหมียวก็เลยเอามาใส่นำค่ะ แล้วก็มื้อนี้ใส่เป็นพริก <laughs> แต่ว่าจะใส่หั่นเอานะคะ เพราะว่าบ้านแม่เหมียวกินพริกบ่เก่งบ่กล้าตำย้านเผ็ดนะคะ แม่เหมียวจะให้เบิ่งค่ะว่า ถั่วลันเตาตัวนี้แม่เหมียวเก็บไว้แบบใดนะคะ นี่ค่ะ ถั่วลันเตาแบบนี้ อันนี้แม่เหมียวเอาไปล้างน้ำแข็งออกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถั่วลันเตาที่แม่เหมียวปลูกเองในฤดูร้อนนะคะ เก็บแล้วแล้วก็จะมาลอกเปลือกมาล้างแล้วก็เอ่อเก็บไว้นี่ค่ะ เห็นปะคะ เก็บไว้ลงในช่องฟรีซยามเฮาอยากกิน เฮาก็เอามาล้างน้ำแข็งออก ถั่วลันเตาก็สิมีความเป็นแบบนี้ค่ะ ยังเขียวบ่ต้องลวกเด้อจ้ะ ถั่วลันเตานี่บ่ต้องลวกเฮาเก็บสดๆแบบนี้เลยนะคะ เวลาเฮามาผัดกะ เฮาก็เอาลงสุดท้ายหมู่หลังจากที่ผัดผักอย่างอื่นนะคะ มีความแซ่บคือกันค่ะ รสชาติเดียวกันก็กินสดๆคือกันล่ะค่ะใกล้สิถึงฤดูร้อนแล้ว เพื่อนๆที่อยู่ในต่างประเทศนะคะ ที่ที่ยังบ่รู้จักวิธีเก็บผักไว้กินในฤดูหนาวลองทำเบิ่งเด้อค่ะ ปลูกง่ายค่ะ ถั่วลันเตาหวานตัวนี้ปลูกง่ายค่ะเอ่อแม่เหมียวปลูกทุกปีนะคะ แล้วก็งอกดีค่ะ ลองทำเบิ่งนะคะ แล้วก็เก็บไว้ ส่วนต้นหอมมันหมดแล้ว แม่เหมียวบ่ได้ทำให้เบิ่งนะคะ แต่เอ่ออื่นๆแม่เหมียวใส่หมดแล้วปีนี้รอหน้าร้อนเดี๋ยวแม่เหมียวพาทำพาปลูกแล้วก็เก็บไว้นะคะ เอาค่ะ เดี๋ยวจังไดแม่เหมียวเอาลงช่องฟรีซก่อน แล้วก็แม่เหมียวจะพามาหั่น ลูกชิ้นเลยค่ะ ลูกชิ้นเด้งหมูเด้งๆเฮานี่หน่วยใหญ่ๆนี่ค่ะ แม่เหมียวจะพาหั่นลูกชิ้นเลยนะคะ หน่วยนี้มันหน่วยน้อยสุดแม่เหมียวลองหั่นเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้เลยค่ะ มีดหั่นแม่เหมียวบ่คม นี่ค่ะ มีดหั่นแม่เหมียวบ่คมนะคะแม่เหมียวว่าสิให้เพิ่นเป็น เอ่อลายงามๆเพิ่นบ่งามค่ะอ่ะบ่เป็นหยัง เดี๋ยวแม่เหมียวใส่เป็นมีดตัวนี้เลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้มันมีความลูกใหญ่ นะคะ เบิ่งแม่เหมียวปาดให้เบิ่งว่าลูกชิ้นแม่เหมียวทำเองนะคะเด้งดีบ่แน่นดีบ่นะคะนี่ค่ะ แม่เหมียวให้เบิ่ง นี่ค่ะเด้งดีดี ค่ะ แน่นดีทุกก้อนนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวหั่นแบบนี้เลยค่ะ ต่างประเทศนะคะประหยัดได้กับประหยัดนะคะบ้านแม่เหมียวนี่ทำกับข้าวกินเองนะคะทำกับข้าวกินเองเราก็ เราก็มีมั่งไปกินไปกินข้างนอกเป็นบางโอกาสในโอกาสสำคัญสำคัญนะคะเพราะว่าอยู่ต่างประเทศค่ะค่าครองชีพสูงนะคะ แม่เหมียวก็เลยต้องประหยัดค่ะ เนาะ ได้หลายหลายค่ะเบิ่งแม่เหมียวพาให้เบิ่งอีก นะคะนี่พาให้เบิ่งเลย อันนี้ลูกชิ้นนี่รอบสุดท้ายละเดี๋ยวมีวันหยุดรอบต่อไปแม่เหมียวจะพามาเฮ็ดมาทำลูกชิ้นไปกินกันค่ะหลายขนาดเนาะเดี๋ยวแม่เหมียวจังสิลงคลิปให้เบิ่งแล้วก็ ให้เพื่อนๆแบบละเอียดอีกรอบหนึ่งนะคะ ขั้นตอนขั้นตอนการทำต่างๆนะคะ หรือว่าจะพาทำหมูย่อไก่ย่อนำค่ะเดี๋ยวรอวันหยุดรอบต่อไปก่อนนะคะมื้อนี้แม่แม่เหมียวหมดวันหยุดแล้วค่ะ เบิ่งเลยค่ะได้หลายบ่ ได้หลายหลายค่ะอยู่นี่ที่แม่เหมียวหั่นแล้วชิ้นแรกนะคะ เอาเพิ่นไว้นี่ล่ะ อ่าแม่เหมียวเก็บลงนี่เลยนะคะ เก็บลงนี่เลย เดี๋ยวแม่เหมียวขอเก็บใส่ให้ก่อนค่ะมันจะหล่นพื้น หลังจากหั่นลูกชิ้นแล้วเราก็มาเตรียมกระเทียมกันเลยนะคะ ไปทำไปผัด หั่นกระเทียมแล้วก็หั่นพริกต่อเลยนะคะ อยากกิน ให้มีพริกป่นน้ำผักแน่นะคะแต่บ่กล้าตำย่านเผ็ดค่ะ พอแล้วค่ะแม่เหมียวว่าจะใส่สี่ลูกใส่สองลูกก็พอนะคะเยอะแล้ว ตอนนี้เตรียมของเสร็จหมดแล้วค่ะกระเทียมพริกนะคะแล้วก็เครื่องต่างๆอยู่ทั้งนี้เตรียมเสร็จหมดแล้ว แม่เหมียวพาไปสู่ขั้นตอนการผัดเลยนะคะไปผัดกันเลยค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวตั้งหม้อกระทะไว้ได้ฮ้อนแล้วนะคะ แม่เหมียวสิใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ จากนั้นใส่กระเทียมสับเลยนะคะ ผัดคือกันกับผัดผักทั่วไปผัดหมูผัดหยังเฮาปกติเลยนะคะ ผัดกระเทียมให้เหลืองค่ะ กระเทียมเหลืองแล้วแม่เหมียวเอาลูกชิ้นลงผัดเลยนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวผัดลูกชิ้นสักพักนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวได้ผัดลูกชิ้นมาสักพักแล้วนะคะลูกชิ้นบางชิ้นก็สิเป็นสีน้ำตาลแล้วค่ะ เดี๋ยวมันแม่เหมียวตะล่อมลูกชิ้นไว้ฝั่งนี้นะคะ แม่เหมียวจะใส่ไข่ไปหน่วยหนึ่งนะคะเอาสีสันของน้ำผัดนะคะ แล้วก็จะยี่ไข่ให้แตกเลยค่ะ แม่เหมียวต้องการให้น้ำผัดเพิ่นมีความข้นนะคะจากนั้นแม่เหมียวจะ เอาลูกชิ้นไปใส่เลยค่ะ เราก็จะตะล่อมมาทางนี้อีกนะคะ จากนั้นแม่เหมียวจะใส่ผักดอกกระหล่ำลงไปเลยนะคะเพราะว่าดอกกระหล่ำเพิ่นมีความสุกยากนะคะ แล้วก็แม่เหมียวจะผัดแบบหนึ่งนะคะ สังเกตว่าไข่ไข่เพิ่นจะไปเกาะอยู่กับอันลูกชิ้นนะคะ ดอกผักกาดนี่ไผมักชิ้นน้อยชิ้นใหญ่หั่นได้ตามชอบเลยของแม่เหมียวนี่มักชิ้นใหญ่ก็เลยหั่นชิ้นใหญ่หรือว่าเพื่อนๆจะหั่นชิ้นเล็กๆแบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ คือเก่านะคะแม่เหมียวใส่ผงชูรส ไปครึ่งช้อนแล้วก็รสดีนะคะ น้ำตาลนี่ก็ตามชอบเลยนะคะของบ้านแม่เหมียวนี่ชอบออกตัดหวานนะคะ แล้วก็ใส่เป็นซีอิ๊วขาวค่ะเติมซีอิ๊วขาวลงไป แล้วก็ ลงน้ำมันหอยลงไปเลยค่ะตามชอบเลยค่ะ ก็ประมาณหนึ่งช้อนถึงสองช้อนโต๊ะนะคะ บ้านนี้มากินผัดที่มีน้ำนะคะแม่เหมียวเติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ จากนั้นผัดเลยค่ะ ผักกาดดอกนี่มีความค่อนข้างสุกยากเดี๋ยวแม่เหมียวพักไว้สักพักนะคะ ตอนนี้ ผักกาดดอกได้สุกมาห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะแม่เหมียวใส่บรอกโคลีลงไปเลยค่ะ แล้วก็แม่เหมียวก็ใส่ถั่วลันเตาลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วย พริกที่หั่นไว้นะคะเติมสีสันนะคะ หลังจากเติมทุกอย่างลงไปแล้วผัดเลยนะคะผัดรวมกันเลยค่ะ แม่เหมียวผัดมาได้สักพักแล้วค่ะเฮาทิ้งให้ผักสุกอีกนิดนึงนะคะ เพื่อนๆสังเกตบ่ว่าถั่วลันเตาเฮาเริ่มสุกแล้วนะคะแล้วก็จะบ่มีความเละเลยนะคะบ่มีความเละเลยยังมีความเป็น คงตัวของถั่วลันเตาปกติเลยค่ะ เพราะฉะนั้นปีนี้นะคะปีนี้ในฤดูร้อนเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะที่อยากเก็บถั่วลันเตาสดๆไว้กินไว้ผัดในฤดูหนาวนะคะลองทำเมืองนะคะนี่ค่ะก็จะได้มีถั่วลันเตาไว้ผัดกินแบบนี้คือของแม่เหมียวนี่ค่ะ นี่ค่ะถามว่าสีมันอาจจะบ่เขียวสดเหมือนที่เฮาซื้อมาใหม่ๆนะคะแต่ก็ยังได้อยู่ค่ะเห็นบ่ยังได้อยู่แล้วก็ยัง กรอบๆแซ่บคือเก่านะคะเบิ่งแม่เหมียวซิมให้เบิ่งสักชิ้นหนึ่ง อืม เพิ่นยังมีความกรอบคือเก่านะคะ ตอนนี้ผัดลูกชิ้นแม่เหมียวเสร็จแล้วค่ะแม่เหมียวจะปิดไฟเลยแล้วก็เทใส่ถาดเลยนะคะ แม่เหมียวจะเทใส่ถาดเลยนะคะถาดนี้แม่เหมียวไปล้างแล้วนะคะ หล่นออกทางนี้ล่ะ นี่ค่ะ เมนูผัดผักรวมมิตรใส่ลูกชิ้นหมูเด้งๆลูกโตๆที่แม่เหมียวทำเองค่ะนี่ค่ะแค่นี้เฮาก็มีเมนูกับข้าวที่ง่ายๆแล้วก็แซ่บๆตามประสาในครอบครัวแม่เหมียวแล้วนะคะนี่ค่ะเบิ่งแม่เหมียวกลับกล้องให้เบิ่งชัดๆนะคะค่ะเมนู ผัดลูกชิ้นใส่ผักรวมเนาะค่ะเนาะตามที่มีในตู้เลยค่ะแค่นี้ก็ได้แซ่บๆแล้วนะคะคลิปนี้แม่เหมียวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆไปเด้อค่ะแล้วก็แม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะไปค่ะไปกินข้าวนำกันค่ะข้าวก็หุงเสร็จแล้วไปกินข้าวนำกันนะแม่เหมียวจ้า สวัสดีค่ะ